ฉันว่าเธอห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหม อ่อนหัดอย่างเงี้ยเธอกลับบ้านไป ไป
โอ้ยยังไงก็ไม่ได้
หนูเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ
ดีเหรอลุง ถ้าดีจริง ต้องช่วยลุงเก็บขยะพวกนี้ก่อนสิ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ขยะ
แต่ตอนนี้ล่ะ เป็นขยะหรือยัง
เฮ้ย
ตอนนี้เป็นหรือยังล่ะลุง
เออ อีนางหนู นั่นมันกับข้าวลุงโอ้ยตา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 ยอีหนู
เอออัน เธอทำแผนพัฒนาที่ดินมาหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ อยู่นี่พร้อมนำเสนอเจ้าของที่ค่ะ
อืม ดีดี แล้วเรื่องความสูงของคอนโดที่เราจะสร้างอ่ะ เป็นยังไง
ไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องระยะถอยร่นนี่ก็ตรวจสอบเรียบร้อยค่ะ
แล้วความกว้างของถนนล่ะ
ความกว้างของถนนก็ตรวจสอบตามข้อกฎหมายค่ะ ส่วนเรื่องไฟฟ้านี่ก็ตรวจสอบและเช็คเรียบร้อยค่ะ
อืม ดีมากไม่เสียแรงที่ฉันไว้ใจเธอ ถ้าเราได้ที่ตรงนี้มาแล้วก็ เราจะสร้างคอนโดที่ใหญ่ที่สุดและ luxury ที่สุดในย่านนี้เลย เธอลองคิดดูสิ ย่านตรงนี้คือทำเลทองเลยนะ ใกล้ทั้งโรงเรียน โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้ารถไฟฟ้า โอ้โห คิดดูว่าจะเป็นกำไรขนาดไหน เราจะโกงราคาแค่ไหนคนก็แห่กันมาซื้อ <laughs> เธอจำไว้นะ กลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดของวงการอสังหาริมทรัพย์ ก็คือการช่วงชิงที่ดิน เพราะฉะนั้นวันนี้เราห้ามปล่อยที่ตรงนี้หลุดมือเป็นอันขาด
เข้าใจแล้วค่ะผู้จัดการ
เออ ว่าแต่เธอนัดเขากี่โมงอะ
เออ อ๋อ น่าจะอีกประมาณสิบนาทีค่ะ เห็นเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้มาก
อืม เออไหนขอดูเอกสารสัญญาหน่อยสิ
เนี่ยค่ะ เห็นได้เลยค่ะ อุ้ยผู้จัดการคะ เอ่อ เจ้าของที่ดินมาแล้วค่ะ
นี่เธอจะบ้าเหรออัน เธอรู้ไหมว่าที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่
ก็ สามร้อยล้านไงคะ
เจ้าของที่ดินรวยขนาดนั้นอ่ะ เขาจะมาขับรถญี่ปุ่นกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอ
<laughs> มันก็จริงนะคะผู้จัดการ
อืม
อ่ะสวัสดีค่ะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ สวัสดีค่ะ เออใช่คุณเจ้าของที่หรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คุณคือ
อ๋อมูลนิธิสงเคราะห์เด็กยังไงคะเออที่มาคุยกันเรื่องที่ดินผืนเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะ มูลนิธิอะไรนะ
อ้าวมูลนิธิสงเคราะห์เด็กไงคะ
อ๋อ แล้วคุณจะเสนอราคาให้ผมเท่าไหร่
อ่าเสนอราคาเหรอคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อ่า อ๋อ ด้วยความที่มูลนิธิเรานะคะเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับการกุศลนะคะก็เลยอยากจะเสนอท่านที่ เอ่อ ร้อยล้านนะคะ
<laughs> นี่คุณ ผมว่าคุณกลับไปฝึกใหม่ดีกว่านะ มูลนิธิบ้าบออะไรของเธอเนี่ยจะมาดิวธุรกิจใหญ่ขนาดนี้พูดจาไม่รู้เรื่อง แล้วมูลนิธินี้นะ เขาไม่มีพนักงานที่เก่งกว่านี้แล้วหรือไง
เออเออพอดีท่านฟังหนูก่อนนะคะเออเราอาจจะได้มากเพิ่มกว่านี้ค่ะเออ
นี่เธอจะให้กี่พันล้านท่านก็ไม่ให้เธอจ้ะ
ทำไมอะคะ
ก็เพราะท่านไม่ใช่เจ้าของที่ไงจ๊ะ
อ้าว แล้ว เจ้าของที่ไปไหนอะคะ
นี่ยายเด็กอ่อนหัดนี่ฉันจะแนะนำให้นะนี่เป็นผู้จัดการบริษัท Luxury Home เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศ เธอจะมาเป็นคู่แข่งเหรอจ๊ะ
Luxury Home ที่ทำคอนโดเหรอคะ
ใช่เธอจะทำไม
ไม่ได้นะคะทำคอนโดที่นี่ไม่ได้นะคะเพราะที่เนี่ยส่วนใหญ่อะจะเป็นโครงการเก่าอะค่ะแล้วส่วนใหญ่อะคนที่อยู่ที่เนี่ยก็จะเป็นคนสูงอายุอะค่ะถ้าคุณมาสร้างคอนโดสูงๆที่เนี่ยมีปัญหาแน่ๆเลยค่ะและอีกอย่างนะคะถ้าคอนโดของคุณอะสร้างเสร็จนะคะอาจจะมีมลพิษทางเสียงมลภาวะอีกเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันว่าคุณไม่เหมาะที่จะมาสร้างที่นี่อะค่ะ
นี่นางมวย เธอกล้าดียังไงมาสอนฉัน เธอรู้ไหมฉันอยู่วงการนี้มาก่อนเธอเกิดอีก แล้วคนแถวนี้น่ะ เขาเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเธอหรือไงเธอถึงได้ห่วงเขานักเขาหนาฮะ ฉันว่าเธอห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหม อ่อนหัดอย่างเงี้ยเธอกลับบ้านไป ไป
เออ <laughs> ยังไปไม่ได้อะค่ะ เออคือต้องต้องรอคุณเจ้าของที่ก่อนนะคะ <laughs> ไปไม่ได้ไปไม่ได้
นี่ได้ยินไหมบอกว่าให้ไปไงไปสิ
อะยัง
เกะกะอยู่ได้เดี๋ยวเจ้าของที่มาลกหูลกตา
ยังไงก็ โอ้ยยังไงก็ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้กระดูกจะหักไหมวันนี้โอ้ย
เออนี่อัน รีบไปไล่ไอ้แก่นี่ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูสิทำของหกเลอะเทอะหมดอ่ะเดี๋ยวเจ้าของที่เขามาเขาไม่พอใจเขาจะไม่ขายให้เราหรอก
ได้ค่ะผู้จัดการ นี่แก
โอ้ย
ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ๊ยนี่พวกคุณทำไมพูดกับคุณลุงแบบนั้นล่ะคุณลุงคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
โอ้ยนางหนูระวังเสื้อผ้าเปรอะนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลืมไปเรามีเจ้าหน้าที่มูลนิธิคนแก่อยู่ตรงนี้นี่หว่า
โอ๊ยไม่เป็นไร ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่มูลนิธิคนแก่ค่ะมูลนิธิเด็กค่ะแต่พวกคุณสองคนเนี่ยทำเงินเกินไปนะคะอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้สูงอายุพวกคุณควรให้เกียรติเขามากกว่านี้นะคะ
ขอบใจมากจ้ะนะหนูหนูเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ
ดีเหรอลุง ถ้าดีจริงต้องช่วยลุงเก็บขยะพวกนี้ก่อนสิ
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ขยะนี่มันอาหารของลูกเอง
ตอนแรกไม่ใช่ขยะแต่ตอนนี้ล่ะเป็นขยะหรือยัง
เอ้ย
ตอนนี้เป็นหรือยังล่ะลุง
เออ นี่นางหนู นั่นมันกับข้าวลุงโอ้ยตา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 ยหนู โอ้ยตายแล้วพังหมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
นี่นี่คุณทำอะไรอะหยุดนะ
อ่ะ ตอนนี้เก็บได้แล้วอย่า
นางหนูที่ทำเกินไปแล้วนี่ในผักของลุงนะโอ
โอ้ยลุง้ลุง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 ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเก็บค่ะ
ย โอ้ยผักของลุง โอ้ยหนูเอ้ยทำไมทำแบบนี้โอ้ยแล้วลุงจะเอาอะไรกินละเย็นเนี่ยโอ้ยหลังก็ปวดผักก็ไม่มีตอนเย็นอีกโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวหนูนี่ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวหนูช่วยเก็บค่ะลุง
โอ้ยลุง หนูหนูขอโทษนะหนูสำนึกผิดแล้วอะลุงลุงลุกนะลุง
โอ้ เออ อะไรกันเนี่ย
มาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บ
โอ้ โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่คุณทำอะไรอะโอ๊ยโอ๊ย
นางหนูโอ้ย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 ย่าย่าทำไมทำแบบนี้หยุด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 ออกโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นางหนูลุกขึ้นลุกลบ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 
โอ๊ยคุณนี่ โอ๊ย อ้าว
นางหนูหนูจะทำแบบนี้ได้ยังไงนี่ผักของลุงจะไว้ทำกับข้าวมื้อเย็นโอ้ยนางหนูถ้าเกิดนางหนูทำแบบนี้หนูคิดดูก็แล้วกันหนูขับรถเบนซ์คันใหญ่มาน้ำใจของหนูยังสู้แม่หนูคนนี้นะขับรถญี่ปุ่นคันกระจอกมาไม่ได้เลยเป็นไงบ้างเป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่ค่ะไม่เป็นไรเลยแล้วลุงล่ะคะลุงเป็นไรหรือเปล่า
เออดีดีดีโอ้ยไม่ต้องห่วงลุงไม่ต้องห่วงลุงลุงยังไหวโอ้ยโอ้โห
เอาเอานั่นไงนั่นไงลุ้งไหนบอกว่าลุงไหวไง้
โอ ย โอ ยลืมตัวหล่ะเลย
อ๋อลุงบ้านอยู่ไหนอะคะเดี๋ยวหนูไปส่งได้ค่ะ
โอ้ ยอีหนูไม่ต้องไม่ต้องลุงมีธุระอยู่แถวนี้
นี่แกมีธุระอะไรก็รีบไปทำสิเกะกะอยู่ได้
อีหนึ่งหนูฉันก็มีธุระอยู่ตรงนี้นี่แหละทำไมเหรอมีอะไร
นี่ลุง ลุงหมายความว่าไง ธุระตรงนี้ของลุงน่ะมันคืออะไร
อ๋อฉันน่ะนัดคนเขาจะมาดูที่ของฉันนัดซื้อขายกันวันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะฮะ
นี่แก
อืม
ลุง ลุงโกหกแน่ๆ ที่นี่มันสามร้อยล้านเลยนะแล้วดูสภาพลุงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ขับจักรยานเก่าๆเสื้อผ้านี่ก็อะไรไม่รู้ เป็นไปไม่ได้อะ
นางหนู เห็นฉันแต่งตัวแบบนี้ ฉันก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาจนชินแล้วเอาไม่เชื่อไม่เชื่อเอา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 ไปเอาไปเอาไปเอาไปดูไปดูไปดู
ไหน
โอ้ย
เออไหนไหนช่วยกันดูสิอัน เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วย
จริงด้วยค่ะ จริงด้วยค่ะผู้จัดการ
นั่นดิ เออ ท่านครับท่านครับท่านครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเด็กของผมน่ะมันนิสัยไม่ดี นี่อันเธอไปทำกับเขาแบบนี้ได้ยังไงเขาเป็นผู้สูงอายุเธอก็ต้องให้เกียรติเขาหน่อยสิ ฉันไล่เธอออก
อะไรนะคะ ไล่หนูออกได้ไงคะก็หนูทำตามที่
หยุด เธอไปให้พ้น
โอ้ยหนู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 หยุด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 ก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะมาหาลุงก่อนมาหาลุงก่อน
อะไรอีกอะลุง
เอาโฉนดลุงคืนมาเอามาคืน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนอะไรคนอะไรเนี่ยโอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
เออลุงครับเรื่องที่ดินวันนี้
โอ้ยพอเธอพอเธอพอหนุ่มพอเพิ่มไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดโอ้ยพอหนุ่มเลิกพูดได้แล้วลุงไม่ขายที่ให้พอหนุ่มแล้วกลับไปกลับกลับไปเถอะกลับไปโอ้พอลุงไม่ขายลุงไม่ขายเลยหยุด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 เออแม่หนู
เออแต่ว่า โอ้
เป็นไงหนูเป็นคนดีนะอ่ะลุงยกให้เอาไปเลย
ยกให้
ฮะ
ฮะ
ไม่ต้องหาหรอกเอาไปเอาไปเอาไปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยคุณลุงให้หนูจริงเหรอคะ
จริงๆนะสิลุงจะไปโกหกทำไม
โอ้ย โอ้ยขอบคุณค่ะคุณลุง
โอ้ยไม่ต้องขอบคุณนะลุงแก่แล้วลูกหลานก็ไม่มีจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้แล้วก็เห็นว่าไอ้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่ะเขาต้องการพื้นที่เขาแถวนี้ไม่ใช่เหรอก็เอาไปลุงยกให้ฟรีๆยกให้ฟรีๆเลยโอ้ยเดี๋ยวลุงกลับก่อนนะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย โอ้ยขอให้บุญกุศลครั้งนี้ขอให้ลุงอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
อืมโอ้โอ้ยอย่าให้นานมากเลยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วลูก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลุง ลุงจะบ้าหรือไง
อะไรเหรอ
ที่ดินตรงนี้มันตั้งสามร้อยล้านนะลุงจะมายกให้ไอเด็กคนนี้ฟรีๆเนี่ยนะ
เออก็ใช่สิ
นี่
แล้วมีปัญหาอะไรเหรอพ่อหนุ่มนี่มันที่ของลุงเออ
เนี่ยอย่างนั้นสี่ร้อยล้านเป็นไง
โอ้ยไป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 ไม่ไหวไม่ไหวไปแล้ว
เดี๋ยวลุง
อะไรพ่อหนุ่มปล่อยโอ้ย
ห้าร้อยล้านเอาไหม
โอ้ยไปไปไปพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มห้าร้อยหกร้อยก็ไม่ขายโอ้ยนิสัยแย่แบบนี้ลุงไม่ขายไม่ขาย
เอางี้ แปดร้อยเลย เก้าร้อยอ่ะเอาเปล่า
ไปเลย
เฮ้ยปะโถเว้ย
คุณลุง
ดีกว่าไอ้หนูโอ้ยไปแล้วไปแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย โอ้ย
กลับดีๆนะคะคุณลุง
แล้ว
เฮ้ยคว้าน้ำเหลวจนได้
คุณลุงกลับแล้วนะคะดีค่ะ
ไปเพราะอะไรน้องหมวย
เอาไปก็ได้ค่ะ ได้ทีแล้วเออ